เปิดกล่องนิทาน แล้วโดยเสียงเบาๆ และออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
ตอน แว่นตาส่องอารมณ์
ณ กระท่อมอบอุ่นกลางป่า พี่หมีและกระต่ายน้อยใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ทันใดนั้น ติ้ง กล่องวิเศษเปล่งแสงสีทองขึ้นมาอีกครั้ง พี่หมีหยิบกระดาษภารกิจขึ้นมาอ่าน ภารกิจครั้งนี้ พาเด็กๆ ไปสำรวจอารมณ์ของตัวเองด้วยแว่นตาวิเศษที่มองเห็นความรู้สึกในใจ ด่านที่ 1 เมืองอารมณ์ป่วน ทั้งสองเดินทางมาถึงเมืองที่ดูวุ่นวายมาก สิงโตน้อยนั่งน้ำตาไหลอยู่ตรงมุมสนาม ลิงแสบกำลังขว้างของด้วยความโกรธ นกแก้วพูดเสียงดังไม่หยุด กระต่ายน้อยหันไปถามพี่หมี ว่าทำไมทุกคนดูยุ่งเหยิงแบบนี้ล่ะ พี่หมีหยิบแว่นตาส่องอารมณ์ขึ้นมาให้กระต่ายลองใส่ ทันใดนั้น กระต่ายน้อยก็มองเห็นสีของอารมณ์ลอยอยู่รอบตัวสัตว์แต่ละตัว สีฟ้า เท่ากับเศร้า สีแดง เท่ากับโกรธ สีเทา เท่ากับสับสน กระต่ายน้อยจึงเริ่มถามแต่ละตัว เธอร้องไห้เพราะอะไรหรอ โกรธเรื่องอะไรหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อสัตว์พูดออกมา ความรู้สึกสีแดง สีฟ้า ค่อยๆ จางลง
ด่านที่ 2 ห้องสะท้อนใจ กล่องวิเศษพาทั้งสองมาสู่ห้องที่เต็มไปด้วยกระจก กระต่ายน้อยมองเข้าไปในกระจก เห็นตัวเองหน้าแดง พี่หมี ทำไมฉันรู้สึกหงุดหงิดง่ายจังวันนี้นะ พี่หมีบอกให้ลองใส่แว่นอีกครั้ง เมื่อใส่แว่นตาส่องอารมณ์ เธอเห็นในใจตัวเองมีเมฆเทาๆ และแสงสีแดงเล็กๆ บางทีอาจจะเพราะวันนี้เธอเหนื่อย หรือรู้สึกไม่เข้าใจอะไรก็ได้ พี่หมีกล่าว กระต่ายน้อยเริ่มหายใจเข้าออกลึกๆ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม และบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ เมฆสีเทาค่อยๆ จางหายไป
ด่านที่ 3 ป่าสะท้อนเสียง เสียงสะท้อนของความรู้สึกในป่านี้ดังก้องทุกครั้งที่พูดออกมา ฉันโกรธ เสียงสะท้อนว่า โกรธ โกรธ ฉันกลัว เสียงสะท้อนว่า กลัว กลัว พี่หมีอธิบายว่า เมื่อเราพูดออกมา ความรู้สึกจะเบาลง กระต่ายลองพูดว่า ฉันรู้สึกเหงา เสียงสะท้อนว่า เหงา เหงา แล้วก็เงียบลง กระต่ายรู้สึกดีขึ้น พี่หมีจึงบอกว่า ความรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่ผิด การยอมรับมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ
ด่านที่ 4 ทางกลับบ้าน และบทเรียน ก่อนกลับ กล่องวิเศษให้ของขวัญแก่กระต่ายน้อย เป็นแว่นตาส่องอารมณ์ ที่สามารถใช้ได้ทุกครั้งเมื่อเธอสับสน ไม่เข้าใจอารมณ์ของตัวเอง กระต่ายน้อยบอกว่า ฉันจะใช้แว่นตานี้สำรวจใจตัวเองทุกวันเลย
อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ถ้าเรายอมรับและเข้าใจมัน เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเช่นกัน เด็กๆ ก็สามารถมีแว่นตาส่องอารมณ์แบบกระต่ายน้อยได้ แค่หยุดฟังหัวใจตัวเองในแต่ละวัน